สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟนะคะและนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆนะคะ ชาวราศีธาตุลมนะธาตุลมประกอบไปด้วยนะคะ ราศีกุมตุลแล้วก็เมถุนของเรานั่นเองนะคะ ประจำเดือนธันวาคม ส่งท้ายปี 2565 นี้แล้วนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะ ขอบพระคุณนะคะสำหรับผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามที่ยังคิดถึงกิฟอยู่นะคะ วันนี้ก็กลับมารายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกันได้เลยนะ ช่องของเราแบ่งเป็น3 part เช่นเคยนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนาะคนมีคู่แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนะคะ แต่ว่าเราจะอ่านในเรื่องของความสัมพันธ์คนมีคู่ก่อนแต่เป็นลำดับแรกนะคะ <laughs> วันนี้เราจะเบลอๆนิดนึงอะ ไม่รอช้านะคะชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณคนมีคู่นะคะอดีตที่ผ่านมานะคะไพ่ขึ้นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ดีกัน5นาทีทะเลาะกัน10นาทีเลิกกันอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเกมรู้สึกว่าธาตุลมอ่ะอดีตที่ผ่านมาอารมณ์ของคู่คุณนะคะค่อนข้างแปรปรวนหนักมากๆหรือไม่คู่ของคุณนะคะก็รู้สึกก็ลมพัดลมเพ แล้วไม่ได้มีความมั่นคงจนทำให้อีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกว่า ความรักที่เราจับมือกันอยู่ทุกๆวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะสิ่งที่ไพ่บอกนะคะให้ระมัดระวังในเรื่องของอันนี้ขออนุญาตเตือนนะไพ่ขึ้นเกี่ยวเรื่องของมือที่3นะหรือว่าบุคคลอื่นนะคะที่สามารถเข้ามาแทรกแซงในช่วงที่เราสองคนกำลังเปราะบางด้วยนะคะหรือไม่คุณได้รับรู้นะคะถึงความไม่ชอบมาพากลในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะเดี๋ยวขอไพ่เพิ่มกันอีกนิดนึงนะคะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณนะคะความรู้สึกทางด้านฝั่งเขานะอันนี้เราเจาะในเรื่องของอดีตกันก่อนนะคะ ไพ่ขึ้น1ดาบนะคะ อัศวินถือเหรียญค่ะ6เหรียญ แล้วก็ตามมาด้วยนะคะ10ไม้เท้า พลังงานค่อนข้างจะแฝงไปด้วยพลังงานเหนื่อยนะคะมันมีในลูปของ1คือความเหนื่อยล้า2คือมันมีในเรื่องของความอึดอัดใจอะไรบางอย่างคุณรู้สึกน้อยใจเก่งมากๆคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะชาวธาตุลมมันถูกแบ่งความสำคัญมันถูก ริดรอนตัดรอนสิทธิอะไรบางอย่างในคู่ในอะไรอย่างเงี้ย กิฟรู้สึกว่าคุณน่ะได้มีการพูดคุยกับเขาถ้าลมใจร้อนมากๆนะคะในเวที่ผ่านมาก็มีในเรื่องของการพูดคุยนะคะติดต่อสื่อสารกันนี่แหละก็จะดูนะว่า เขาจะเอายังไงมันมีอะไรในความสัมพันธ์มันมีอะไรที่มันมากกว่านี้มันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าที่เรารู้หรือเปล่านะคะก็ สิ่งที่คุณได้ทักท้วง สิ่งที่คุณได้พูดไป สิ่งที่คุณได้พยายามอะไรหลาย ๆ อย่าง กิฟรู้สึกว่า มันเหนื่อยกว่าเดิม มันเหนื่อยกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะกันในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ความรู้สึกของชาวธาตุลมนะคะ กุมตุลเมถุนค่ะ ประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ คุณรู้สึกยังไงนะคะ กับคู่ของคุณบ้างนะคะ กิฟขอพลังงานให้กับชาวธาตุลมนิดหนึ่งนะ มาค่ะ The Emperor บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ The Devil นะคะ บางคู่บางท่านนะคะดีลกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ The Emperor มาคู่กับ The Empress นะคะ ความรู้สึกที่มีก็คือมากมายมากๆ คุณจับ พลังงานของคุณนะคะที่กิฟจับมาได้คือเป็นพลังงานไพ่ชุดหลัก Major ทั้งนั้นเลยนะคะ The Fool หมายถึง การเริ่มต้นใหม่ การ refresh ความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือไม่การเพิ่ม space นะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขา space ในที่นี้ก็คือเราให้เขามากขึ้น ไม่จอแจ ไม่วอแว เริ่มปล่อยวางนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามากขึ้น หรือว่าคุณให้ความสบายใจในอีกฝั่งหนึ่งค่อนข้างพอสมควร The Emperor เนี่ยบ่งบอกนะคะ หมายถึงนะ ความมั่นคงนะ กิฟรู้สึกถึงความมั่นคงบางอย่างนะคะ ที่คุณมีต่อเขานะคะ The Empress มาคู่ The Emperor นะคะ น้องเขาเป็นไพ่คู่นะ แบบนี้เลยนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกเนี่ย คุณกับเขาเนี่ย มันยังมีความสมเหตุสมผล หรือว่ามีความเป็นคู่กันค่อนข้างสูง เป็นความรัก เป็นความสัมพันธ์ เป็นอะไรที่คุณยึดถือยึดมั่นกับคนคนนี้มาตลอด The Devil นะคะ ให้ความหมายว่าช่วงนี้คุณใช้อารมณ์นำความรู้สึกมากๆนะคะ คือทุกๆอย่างก็ จะ ร้องไห้ง่าย อ่อนไหวง่าย หวั่นไหวได้ง่าย แล้วก็เป็นช่วงเปราะบางในตัวคุณ กิฟรู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะขยับซ้ายขยับขวาตัวคุณจะค่อนข้างนะ ค่อนข้างเซนซิทีฟได้ง่าย แล้วก็ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ แต่ว่าในเดือนธันวาคมนี้กิฟรู้สึกว่าทิศทางเนาะ ทิศทางคุณปล่อยวางมากขึ้น คุณไม่เคยปล่อยมือจากเขาเลยนะคะ ชาวธาตุลม คุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่น คุณเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงๆนะคะ ต่อให้เขาทำไม่ดีกับคุณ เขาทำผิดต่อคุณ คุณรู้สึกว่า ถ้าคุณเลือกที่จะให้อภัยแล้วอะ คุณก็จะไม่เป็นไรกับทุกๆอย่าง ต่อให้ข้างในมันบอบช้ำ ต่อให้ข้างในมันเป็นอะไรนะ คุณก็จะแสดงออกว่า เฮ้ย ฉันโอเค ฉันโอเคกับการที่เขาเป็นแบบนี้ ฉันโอเคกับการที่ เขาแสดงออกแบบนี้ ทั้งๆที่บางทีคุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆนะคะ ให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองนะคะ ชาวธาตุลม กิ๊บบอกเลยว่าจะแรงต่อไปจนถึงสิ้นปี 2565 นะคะ ไปค่ะ การ take action ของคุณกันบ้างนะคะชาวธาตุลม ไพ่ขึ้นสี่เหรียญ อัศวินถือถ้วยค่ะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ตามมาด้วย 10 เหรียญ โอเค คุณทำทุกๆอย่างเพื่อให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดี คุณจะกลายเป็นคนที่น่ารักมากขึ้น คุณจะกลายเป็นคนที่รู้สึก ต้อง เปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบางอย่างเพื่อเขา Wheel of Fortune คือกงล้อนะ ทุกๆอย่างกำลังหมุนกำลังแปลเปลี่ยนสภาพนะคะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย 10 เหรียญค่อนข้างดีนะคะ บางคู่บางท่านอยู่กินกันฉันสามีภรรยา พาไปเจอครอบครัวหรือว่าเริ่มสร้างอะไรบางอย่างร่วมกันแล้วนะคะ คุณรู้สึกว่าเป็นคนนี้แหละที่คุณปักใจ คุณจะลืมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ผ่านมาเพื่อเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้นะคะ คุณอาจจะระมัดระวังตัวเองมากขึ้นนะคะชาวธาตุลม แต่ว่า คุณไม่ได้ระมัดระวังตัวเองหรือว่าคุณไม่ได้กลับมารักตัวเองสักขนาดนั้น เพราะไพ่สี่เหรียญเนี่ยมันหมายถึงคนที่กลับมา take action กลับมาดูแลตัวเองนะ แต่คุณน่ะเหมือนกลับมาดูแลตัวเองได้นิดเดียว แล้วก็กลับไปดูแลเขาต่อเช่นเดียวกันนะคะ ก็เลยเป็นความรู้สึกที่ว่า คือคุณกลับมาดีขึ้นน่ะ กลับมาแบบเห็นได้ชัดเลยว่า คุณพยายามเพื่อเขามากแค่ไหน และเขาก็จะเป็นคนที่เห็นการ take action ของคุณแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ในเวของความคิดความอ่านของคู่ของคุณกันนะคะ ชาวธาตุลม มาค่ะ ขอพลังงานไพ่นะคะให้กับ คู่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนค่ะ อันนี้อาจจะเป็นการอ่านรวมนะคะ เป็น general reading นะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ก็อย่าซีเรียสนะคะ ถือว่าถ้าใครเข้าเขานะ ความสัมพันธ์เป็นแบบนี้น้อมรับไปปฏิบัติได้เลยนะคะ ความรู้สึกของคู่ของคุณที่มีต่อคุณนะคะ ชาวธาตุลม เห็นไหมอัศวินถือถ้วยนะคะ เจอกันเลยนะ ถ้วยเจอถ้วยนะคะ ไพ่ขึ้นเด็กถือดาบ The Star บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ 5ไม้เท้า ไพ่เหมือนกันหลายใบนะคะ เขาก็รู้สึกว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เนาะที่ยังไม่สามารถนะคะ พูดออกมาตรงๆได้ ก็คือเอาเป็นว่ายังมีในลูปของปัญหาเนาะ การเคลียร์ใจอะไรบางอย่างอยู่นะ เขาอยากได้เวลา กิฟรู้สึกว่า ต่อให้มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ค่อนข้างเปราะบางในเรื่องของความสัมพันธ์ มันอาจจะนำพามา ซึ่งความไม่มั่นใจหรือว่าความไม่มั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์ของคนรักได้เลยนะคะ กิฟรู้สึกเขาอยากขอเวลา The Star คืออยากพักฟื้นนะคะ อยากมีเวลาเป็นของตัวเอง อยากจะเยียวยาตัวเอง แต่ว่าการเยียวยาครั้งนี้เขาก็ไม่ได้หายไปจากคุณนะคะ ก็พยายามที่จะนิ่งขึ้นนะ ในฝั่งของคู่ของคุณนะคะ พยายามที่จะนิ่งขึ้น พยายามที่จะทำความเข้าใจอะไรมากขึ้น และบางทีเขาก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ ไพ่ขึ้น5ไม้เท้านะคะ หมายถึงคนที่ยังมีภาวะนะคะที่สับสนกับตัวเอง ตีกับตัวเอง ไม่เข้าใจว่าตัวเองจะต้องแสดงออกแบบไหน ไม่เข้าใจว่าตัวเองต้องทำตัวยังไง เขาก็เลยเลือกที่จะคูลดาวน์ตัวเองลงมา ยอมลดทิฐิศักดิ์ศรีหรือว่ายอมลดอีโก้นะคะ จะเป็นฝ่ายเขานะคะที่กิฟรู้สึกว่าเขาน่าจะ soft ลงนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของนะคะการ take action ขอพลังงานให้กับคู่ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนค่ะ การ take action ของเขาในเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรคะ อ่ะเห็นไหม <laughs> สองถ้วยก็มาแม่ โอเคนะสองถ้วยโอเคมากนะคะ judgment การฟื้นคืนนะ กิฟรู้สึกว่าธาตุลมคุณโอเคนะ สบายใจได้เลยนะคะ โอเค โอเคสามเหรียญนะคะ โอเคสามไม้เท้า มีการเคลียร์ใจชัดเจนมากๆนะคะ มีในเรื่องของการเคลียร์ใจ การหวนคืนนะคะ กิฟมอง ไพ่แล้วก็มองภาพรวมของชาวธาตุลมนะ กิฟรู้สึกว่า 1 คือ 2 ถ้วยก็คือการคืนดี การกลับมา connection ซึ่งกันและกัน 2 ถ้วยเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องของรักแท้ รักที่ยืนยาว รักที่มั่นคงนะ Judgment คือการกลับมาการหวนคืน การทำข้อตกลงนะคะ อะไรบางอย่างนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ และถามว่าตกลงดีไหม คุณรู้สึกว่าเขากลับมาครั้งนี้ หรือว่ากลับมาพูดกับคุณครั้งนี้มันดีมาก มันเป็นข้อตกลง มันเป็นการทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์ของเราจริงๆ เพื่อความรักที่มีต่อกันและกันจริงๆนะคะสามไม้เท้านะคะสามไม้เท้าก็คือการออกเดินทางได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ การ take action ของเขาอาจจะมีในเรื่องของการชวนกันไปเที่ยวเพื่อเปลี่ยนแปลง สถานะทำให้มันมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ทำให้สภาวะทั้งเราและเขานะคะ เป็นไปในทิศทางที่มันดีมากขึ้นเช่นเดียวกันสามไม้เท้าหมายถึงการออกเดินทางไปด้วยกันนะคะ โอเคไหมชาวธาตุลม เดี๋ยวเรามาดูไพ่พลังงาน outcome กันนิดนึงนะคะ ไพ่พลังงาน outcome อยากจะบอกอะไรชาวธาตุลม ขอพลังงานให้กับชาวธาตุลม3ใบมาเลย ไพ่น้องก็จะจิ๋วๆนะคะ น้องเป็น สายแม่มดนะ Everyday Wish นะคะ เป็นอีกหนึ่งสำรับที่น่ารักมากๆนะคะอ่ะ King ถือเหรียญนะคะ 8ถ้วยนะคะเขาอยากให้ละทิ้งนะไพ่บอกว่าอยากให้ละทิ้งปัญหานะ ปัญหาที่ตามมาเขาจะแนะนำชาวธาตุลมว่า ปัญหาที่มันยังคาราคาซังอยู่ ปัญหาที่เราเคยมีซึ่งกันและกันอยู่ไม่ควรถือไว้นะคะ คิงถือเหรียญหมายถึงคนที่ไม่ได้ปล่อยวางอะไรใดๆนะ ยังคงคิดมาก ยังคงรู้สึกเหนื่อย ยังคงรู้สึกกับอะไรที่ผ่านมา แต่ก็ยังคงไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ กิฟรู้สึกว่าในเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นอีกเดือนสิ้นปีนะคะ ที่คุณจะพยายามละทิ้งนะ อะไรที่ไม่ดีนะคะ อะไรที่ทำให้คุณคิดมาก อะไรที่มากระทบความสัมพันธ์นะคะ กิฟขอให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ ในลูปของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนมาแล้วค่ะ คิงถือเหรียญนะคะ เป็นไพ่อดีตนะ The Justice นะคะ Wheel of Fortune แล้วก็ตามมาด้วย 6 เหรียญ คุณตัดสินใจอยู่นานนะคะสำหรับคนคนนี้ที่คุณเข้าไปพัวพันอยู่ด้วยและที่เขาเข้ามาพัวพันกับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กิฟมีความรู้สึกลึกๆในใจว่า คุณจะไปต่อ คุณอยากที่จะลงทุน อยากที่จะลงแรง อยากจะลงรากลึกในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนคนนี้ อยากจะเพาะเมล็ดรักพันรักปลูกต้นรักด้วยกันแบบไม่ไหวแล้วนะคะ รู้สึกเหมือนคนคนนี้เป็นสเปคของคุณ เป็นคนที่คุณตามหามาค่อนข้างนาน หรือบางทีคุณไม่ได้ตามหาเลยอะ คนคนนี้ทำอะไรก็แลดูจะแบบ เฮ้ยมันใช่อะ เฮ้ยมันดี คือ เอาเป็นว่าคุณตกหลุมรักหรือว่าคุณชอบคนคนนี้แบบ โชคชะตาและพรหมลิขิตเล่นตลกกับคุณนะคะ อดีตที่ผ่านมาคุณเลยรู้สึกว่าคุณก็ชั่งใจอยู่นานว่า คนคนนี้ไม่เคยออกไปจากความคิดของคุณเลย ยังคงอยู่ในใจของคุณมาตลอด ต่อให้เจอกันไม่นาน หรือว่าต่อให้เจอกันมานานแล้วนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่กิฟดูจากไพ่คือ คุณไม่เคยลืมเขาอะ หรือไม่คุยกันแป๊บเดียวแล้วรู้สึกแบบมันใช่ไปหมดนะคะ คุณอยากจะลองนะคะ ที่จะศึกษาดูใจแล้วก็ไปกับคนคนนี้ให้ได้นะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรนะคะสำหรับ ชาวธาตุลมเนาะ8ถ้วยนะคะ กิ๊บบอกแล้วคุณอ่อนไหวกับคนคนนี้มากๆนะคะ เขาว่าทำดีกับคุณมาตลอด แต่ว่ามันมีเรื่องบางเรื่องเนาะ อะไรบางอย่างที่ทำให้เห็นชัดเลยว่าเขาอาจจะไม่ได้คุยหรือว่าไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะ สถานการณ์บางอย่างนะคะ บีบคั้นคุณนะ อดีตที่ผ่านมานะคะ บีบคั้นทำให้คุณต้องรู้สึกปล่อยวาง ไม่คาดหวัง ลดทอนตัวเอง เพราะเขาก็ใช่ย่อยนะ ไพ่สำหรับคนที่ขึ้น The Emperor นะคะ The Emperor เนี่ยเป็นตัวแทนของชาวราศีเมษเนาะ ราศีเมษเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างแรง ดุดันนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแบบสุดๆไปเลย คุณเลยรู้สึกว่าคนคนนี้เวลาทำอะไรหรือว่าเป็นยังไงเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นตัวเองค่อนข้างสูง คุณเลยรู้สึกว่า คนคนนี้อาจจะทำอะไรบางอย่างโดยที่อาจจะไม่ได้นึกถึงใจคุณขนาดนั้นก็เป็นได้เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาเจาะนะคะในเรื่องของ ความรู้สึกนะคะ ที่คุณมีต่อเขากันค่ะ ไพ่ขึ้น โห 8 ดาบนะคะ 4 เหรียญค่ะ 9 เหรียญนะ ก็ยังมากอยู่นะ กิ๊บรู้สึกว่าคุณสับสนนะคะ คุณหมายใจว่าคุณจะไปต่อ แต่เอาจริงๆนะ ในเดือนนี้คุณถอดไปเยอะมากๆนะคะ คุณจะแสดงให้เขาเห็นหรือว่าคุณจะทำให้เขาเห็นว่า คุณน่ะไม่ได้เป็นตัวเลือกของเขา หรือว่าก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นที่คุณจะเข้าเข้าออกออกในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ สิ่งที่ไพ่เตือนนะจ๊ะ คือคุณจะกลับมาทบทวนความสัมพันธ์ กลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง แล้วก็ กลับมาทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น คุณคิดกับเขาว่าเขาก็เป็นคนที่อีโก้เยอะ เป็นคนที่อย่างที่กิ๊บบอกตั้งแต่แรกเลยเป็นคนมั่นใจในตัวเอง คุณรู้สึกว่าเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่เบา ก็ไม่แปลกที่เขาจะมีลักษณะท่าทางหรือว่านิสัยเขาเป็นแบบนั้นนะคะ คุณรู้สึกถึงระยะห่าง ความห่างไกล บางคู่บางท่านเป็นชาวต่างชาติได้นะคะ หรือไม่ บางคู่บางท่านอยู่ไกลกันมากๆ ต่างประเทศ ต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าระยะทางนะคะ อะไรหลายๆอย่างก็เป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาต่อเนาะว่าคุณจะ take action ในเหมือนความคิดของคุณหรือเปล่านะคะ เห็นไหม คุณสับสนเกินไปอะ กิ๊บว่านะคะ คุณเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ แต่ถามว่าคุณก็สู้ไหม กิ๊บไม่รู้เหมือนกันคุณสู้ ทั้งๆที่คุณก็เหนื่อย กิ๊บว่าคุณไปดีลกับคนที่เป็นรักระยะไกลแน่นอนนะคะ ไพ่ค่อนข้างออกไปทางแนวนั้นเนาะ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย ไม่ค่อยได้เห็นหน้าค่าตากันบ่อย แต่ว่าก็ติดต่อสื่อสารกันผ่านโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆ การ take action กิ๊บรู้สึกว่าคุณสอดส่องเขานะ คอยดูพฤติกรรมอะไรบางอย่างเนาะ คือใจคุณก็ถอดมาครึ่งนึงแล้วพฤติกรรมของคุณก็ยังคงห่วง ยังหวงแหนเขาอยู่ครึ่งนึงเช่นเดียวกัน คุณเป็นคนที่ปากกับใจบางทีไม่ค่อยตรงกันนะคะ ชาวธาตุลม ก็เลยทำให้สภาพของหน้าไพ่นะคะออกมาแบบ ครึ่งๆกลางๆเนาะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการหยอดอะไรบางอย่าง เลยทำให้คุณไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรู้สึกของเขากันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ5ถ้วยผิดหวังอะไรไม่รู้ เดท ฝังใจคนคนนี้ปมเยอะ4ดาบอยากพักผ่อนอยากพักฟื้นยังไม่ได้อยากรีบร้อนเขามองออกนะว่าคุณคิดยังไงกับเขาเห็นไหมไพ่ขึ้น The Emperor เหมือนกันนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรใดๆก็แล้วแต่ความรู้สึกที่กิ๊บสัมผัสได้คือ The Emperor เนี่ยเหมือนกัน เขาจะเอาทุกๆอย่าง เขาจะเป็นทุกๆอย่าง แบบเขาเรียกว่าไงนะเป็นศูนย์กลางอะ universal อย่างเงี้ยนะคะคือเขาอยากจะเป็นศูนย์กลางทุกๆเรื่องไม่ว่าเขาจะหันซ้ายหันขวา เขาจะเป็นคนกำหนดทิศทางเอง ก็คือไม่ได้ค่อยแบบว่ามาแคร์หรือมาใส่ใจใครตามเขาได้ใครทนเขาได้ใครอยู่กับเขาได้ใครรับที่เขาเป็นแบบนี้ได้เขาจะอยู่กับคนนั้นนะคะ เขาไม่ได้พร้อมเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใดๆนะคะเขาอ่านออกนะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกก็คือเขาคิดดีแล้วนะคะเขายังมีในเรื่องของปัญหาปมเก่าๆอยู่นะยังไม่สามารถพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรกับใครใดๆได้เลยนะคะการ take action ของเขาค่ะ อัศวินถือเหรียญเขาก็เป็นของเขาแบบนี้ค่ะเรื่อยๆกิฟว่าเขายังไม่จบกับคนเก่านะชาวธาตุลมนะคะเขากับคนเก่ารู้สึกนะว่ามันอาจจะเป็นไปด้วยกันยากแหละแต่ว่ายังมีในเรื่องของความฝังใจยังมีในเรื่องของการขอโอกาสการให้โอกาสอะไรบางอย่างอยู่นะหรือไม่ตอนนี้เขากำลังพูดคุยนะคะกับคนเก่าๆของเขาหรือว่าคนที่เขาแบบ connection อะไรใดๆอยู่ด้วยกันเนาะสิ่งที่ไพ่บอกนะคะก็คือว่า เขาไม่สามารถเปิดประตูหัวใจอีกบานหนึ่งได้ถ้าหัวใจดวงนี้ยังไม่ได้ถูกปิดตายหรือว่าถูกเป็นของใครแล้วหรือว่าตอนนี้มันมีเจ้าของอยู่ หัวใจของเขาไม่ว่างนะคะไม่ว่างเพียงพอที่จะใส่คุณเข้าไปด้วยนะคะชาวธาตุลม ก็ถ้าคุณอยากที่จะเริ่มต้นหรือว่าอยากที่จะสานความสัมพันธ์กับเขากิ๊บไม่ว่าเลย แต่ให้ดูแล้วก็ลดพื้นที่ลดสเปซลดความคาดหวังลงนะคะมันอาจจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นก็ได้เนาะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะในเวของคนโสดกันค่ะ ถึงคิวคนโสดนะคะชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนนะในเดือนธันวาคมนี้นะคะคุณจะได้พบเจอกับใครบ้างหรือเปล่านะ เรามาดูกันก่อนนะคะคนโสดอดีตที่ผ่านมาของพวกคุณเป็นอย่างไรคะ ไพ่ขึ้น The Magician ว้าวเสน่ห์แรงนะคะเสน่ห์แรงมากๆนะตัดใจแล้วก็หันหลังในเรื่องของความรักมาพอสมควรนะคะยังไม่ได้คิดที่จะจริงจังกับใครแผลเป็นเยอะมากนะคะ10ดาบก็คือฝังใจมากๆชาวธาตุลมช่วงนี้นะคะคุณฝังใจกับอะไรที่มันเจ็บปวดมาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้อยากที่จะเริ่มต้นกับใครใหม่ๆแต่ช่วงนี้เสน่ห์แรงจริงนะคะมีคนเข้ามาหาคุณรวมทั้งคนเก่าๆในความสัมพันธ์ของพวกคุณด้วยนะคะชาวธาตุลม ใครที่กำลังรอในเรื่องของคนเก่าเดี๋ยวกิ๊บขยายให้นะคะคนเก่าโดดเด่นมากขึ้นมา2ใบเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนเก่ามันจะ work ไหมนะคะ ไพ่ขึ้น Queen ถือเหรียญเป็นตัวคุณเองนะคะชาวธาตุลมที่คุณไม่เคยปล่อยวางแฟนเก่าคนเก่าๆในความสัมพันธ์ของคุณได้เลยนะคะ คนคนนี้นะคะบางทีอาจจะหมายใจในเรื่องของการแต่งงานนะคะ ไปแล้วนะคะ หรือไม่อาจจะมีในเรื่องของการสร้างครอบครัวอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันเนาะ ถามว่ามีเกณฑ์กลับมาแล้วมันดีไหมกิบรู้สึกถึงพลังงานที่หนึ่งคือคุณก็รอเขาอยู่ด้วยลึกๆในใจนะคะ แล้วก็เขากลับมาก็ดีค่ะ ดีกับคุณมากๆนะคะ แต่กิบกลัวว่าหนังสือเล่มเดิมจะจบเหมือนเดิมนะคะ ต่อให้คุณลึกๆในใจอ่ะคุณรอเขามากแค่ไหน คุณก็มองออกค่ะว่า จุดจบนะ มันจะเป็นอย่างไร คุณก็ รับไว้นะ รับไว้เพราะคุณรู้สึกคุณยังปล่อยวาง แล้วก็ยังคิดถึงเขามากๆอยู่นะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีในเวนะ คนเก่าๆกลับมาในเดือนธันวาคมนี้นะคะ ชาวธาตุลมก็รับไว้ได้เลยนะคะ เขามาด้วยใจจริงๆเนาะอ่ะแต่สำหรับคนที่เขาอยากจะ move on ล่ะ จากคนเก่าๆนะคะ มาต่อ อยากจะ move on นะคะ ก็ถามว่าดีไหม คุณจะได้เจอเกี่ยวกับเรื่องของ ความรักนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยกว่าเนาะไพ่ขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของ The Fool นะ เป็นพลังงานไพ่นะคะที่ค่อนข้างเด่นชัดว่าอาจจะได้พบรักจากการเดินทางนะคะ แล้วก็อาจจะได้พบรักกับคนที่อายุน้อยกว่านะ ถามว่าคนอายุน้อยกว่าดีไหม ว้าว ก็ดีนะคะ เป็นคนที่ทำงานหนึ่งคือ The Chariot เนี่ย เป็นชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือไม่อาจจะทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของวิศวกรนะคะ วิศวกร คนที่ชอบแต่งรถ คนที่ชอบที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเป็นเซลล์ได้นะคะ เป็นผู้แทน หรือว่า เป็นคนที่ไม่ได้อยู่กับที่ เป็นคนที่แบบโห ต้องทำงานลุกขึ้นแบบอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะ การขนส่ง ได้ค่ะ ไปอิงในแนววิชาชีพนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดีไหมเอ่ย เปิดใจได้ไหม The Tower นะคะThe Star ไม่พร้อมค่ะ เขาจริงจังกับคุณในระดับหนึ่งแต่คุณไม่พร้อมเลย คุณบอกว่าขอเป็นเพื่อนไปก่อนได้ไหม ขอคบกันแบบเป็นเพื่อนไปก่อนดีกว่าไหม แล้วก็เป็นความรักที่มีเงื่อนไขนะคะ เพราะกิฟรู้สึกว่าคุณก็ยังอินอยู่กับคนเก่าๆของคุณอยู่ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์มันเลยถูก พัฒนาแหละ แต่ก็ไม่ได้มากเท่ากับรักครั้งเก่าของคุณ คุณจะเอนไปทางรักครั้งเก่ามากๆนะคะอ่ะบทสรุปคนโสดนิดนึงนะคะให้เอาคำอยากจะบอกอะไรเนาะ กิฟดีใจนะชาวธาตุลมคือไพ่พลังงานค่อนข้างดีนะคะ เข้ามาในรูปหลากหลายรูปแบบ แล้วคุณก็สามารถตั้งรับนะคะ ในเรื่องของความรู้สึกอะไรได้ดี The Devil นะคะ 5ไม้เท้า อย่าทำอะไรตามใจอารมณ์นะคะ Temperance คือการประคับประคอง balance เนาะ ชาวราศีธนูลัคนาธนูหรือไม่เป็นชาวราศีมังกรลัคนามังกรได้นะคะ สิ่งที่ไพ่บอกกับเราก็คือว่า ความรักความสัมพันธ์ คนโสดในเดือนนี้เนี่ย มันจะมีความรักที่แบบรุนแรงร้อนแรงรวดเร็วเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นความรักที่คุณก็ต้องการแหละ แต่ถามว่าคุณตัดใจจากคนนี้ได้ไหม คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดคุณก็ตัดใจไม่ได้ เพราะต่อให้คุณโสดคุณไม่มีใคร แต่ใจของคุณยังมีเจ้าของอยู่นะคะ ก็อยากให้ลองเปิดใจแล้วก็ลองให้โอกาสตัวเองเนาะว่าถ้ายังรักและยังไหวกลับไปก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ถ้าดูจากไพ่ก็ไปต่อได้ แต่ถ้าเราจะไม่ไปต่อหรือว่าเราจะเลือกอ่านหนังสือเล่มใหม่ทางเดินใหม่ๆ กิฟก็รู้สึกว่าคุณก็สามารถตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ณเวลานี้ได้ถูกต้องและถูกจังหวะจริงๆค่ะ ยังไงก็จบแล้วนะคะสำหรับการพยากรณ์เนาะความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนประจำเดือนธันวาคม 2565 นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ